อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V5 ค่ะ ระหว่าง clan เพลมูนแล้วก็ clan เกมนะคะ เป็น clan เกมของแร็กนาร็อกสายสไนเปอร์เซซิล
ครับผม
ส่วนเพลมูนเป็นสายซิลเวอร์ทอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าซิลเวอร์ทอนกับแร็กนาร็อกใครจะเป็นฝ่ายชนะใครโดยที่โรจะเล่นเป็นแร็กนาร็อกค่ะ พี่ย่าจะเล่นเป็นเพลมูนซิลเวอร์ทอน
เรามาโชว์ความเป็นนักธนูกัน สไนเปอร์เซซิล
ไปฉุบ
ชุบ โอเคครับ เป็นพี่ยาเริ่มก่อนนะครับผม ตัว5
เปลี่ยนไปเดียว
เปลี่ยน3ใบครับ มือไม่ดีเลย <coughs> สำหรับบรรยากาศครับ เป็นพอริงครับ
ซิลเวอร์ทอนแอสซิสแทนอีโอลา เทิร์นจั่วหนึ่ง ไลท์ มีติ้งดากอนจบการ์ดหนึ่งใบผ่านเลย
เริ่มพี่ว่าจบการ์ด1ใบครับ และเป็น Female Alchemist Potion Feature ครับเราเริ่มจบการ์ด1ใบ แล้วก็ได้รับ Quick Shield ครับผม สู้ตก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย จากนั้นก็ call Potion Pitcher อีกตัวครับ skill ของ Potion Pitcher ครับโซบะ เรียกโทเค็น1ตัว superior call ครับ จากนั้น skill ของตัวนี้ครับ บวก power ให้กับโทเค็นที่ลงทุกตัว ตัวละ 3,000 8,000 vanguard ครับ
ไม่มีติ๊กเกอร์
8,000 vanguard ครับ
ฮิวได้พลังแหวน
โอเคครับได้เข้าครับ 8,000 Drive Checker No Trigger ครับจบเลย
ได้เข้าค่ะ เข้าเทิร์นจั่ว ไลท์ค่ะเป็นซิลเวอร์ทอนมาริโอเนตลีเดียนใช้สกิลลีเดียนบัสหนึ่ง โดรีเอต
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ว่าการแห่ตี คือหนทางแห่งชัยชนะ
แบทเทิลค่ะ
มาเลย
9,000 โจมตีใส่แวนการ์ด
โนกาดครับ
ไม่มีค่ะ
ดาเมจเช็คครับ เป็นมาการเรต้า
9,000 โจมตีใส่แวนการ์ด
15,000ครับ
จบเทิร์นแดมไม่มีหงายเข้าโซงหงายเป็นแดมค่ะผ่านเลย
Stand and draw ride เป็น Female Wizard ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะ19,000ใช่ไหม อย่างนี้ดีกว่า 19,000โอเค call เป็น Female Hunter ครับ แล้วก็ skill ของ Female Hunter นำมือหนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบนำ Male Archer เข้า soul ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของ Male Archer ครับ เมื่อเข้า soul ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเขา counter blast หนึ่ง superior call ลง rear บวก5,000 ชึบแล้วก็สลับตำแหน่ง9,000 vanguard ครับ
ไม่ป้องกัน
drive check ครับผม ไม่มี trigger ครับ มือแย่จังเลย
dam ค่ะ ไม่มี trigger
14,000 vanguard ครับ
ข้างนู้นเท่าไหร่
อันนี้21,000
14,000ให้19,000
โอเคครับ21,000 vanguard ครับ
หนึ่ง dam ไม่มี
จบเทิร์นเลยครับผม
ก็เดินตัวหนึ่ง ride โดเรียน แอ็กเซลวัน
โอ้ Accel 1ด้วย
เอาหกหนึ่งสี่ ปึ๊บ ปึ๊บ
มีลงสนามไม่มีเลย
9,000เนี่ย
เชิญที่จุด1 damage ครับ draw trigger ครับสมุนทั้งหมดให้กับ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
12,000ข้าง
ปล่อยเลยก็ได้
ไม่มี draw trigger พลังให้ Accel จนหนึ่งใบ
โอเคครับ
เอ้ย Accel มัน18,000ไม่เข้าอยู่แล้วพลัง Accel 13ตี rear guard
5,000ครับ
18 28ตี rear
โอ้โหเอาไปเลยแหละ
จบ turn 3 4ใบเข้า soul จั่ว2หยิบเกรด3ซิลเวอร์ทอนขึ้นมือ เป็นตัวรีแอ
ผ่านเลยครับ
ผ่านไป
เดินจัว ride ครับเป็นมาการเรต้า Accel 2ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ skill ของมาการเรต้าจ่าย1 counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นโลกครับ โลกซีฟเวพอนจากนั้น หยิบ มังพี หยิบเป็นมังก็แล้วกันเป็น PG ครับนำขึ้นมือ จากนั้นมีมือมี Accel 1 2 2ใบหรือต่ำกว่าได้ Accel 1ใบครับ จั่วหนึ่ง Accel 2แล้วก็ลงของลงฟรีเมพิซา skill ครับลงช่อง Accel soul blast 1งั้น1 damage ครับ ก็ Hunter ครับ Hunter skill เอาคีย์เข้า soul ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ call วิซาครับวิซา soul blast ครับ งั้น1 damage ขึ้นหน้าไป battle ครับ14,000 vanguard counter blast 1ครับไม่สามารถป้องกันด้วย normal unit
ไม่มี trigger
ใช้ skill เสร็จครับนำเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard ตีครับ12,000
312
Twin drive ครับ first check มาการิต้า second check ไม่มี trigger โอ้ยบอดบอด14,000 vanguard ครับ ไม่ได้กด skill
17,000
14,000ครับ counter blast หนึ่งไม่เอา normal unit ครับ ขอจะ trigger เลย
1จาก1ไม่มี
เข้า soul จั่วครับผมจบกันเลยครับ
stand ตัวหนึ่งใบ ride Accel 1
คิวเคลียร์
counter blast 2ทิ้งมือหนึ่งใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันเยอะแปลกๆ ตอนนี้ชื่อต่างไหมไม่มีนะ
ไม่ต้องชี้ต่างหรอกใช้ตัวนี้ได้บวกหมื่น
โอเคตัวนี้เรียนจะไม่บวก
แถวหน้าบวกหมื่น
แต่ถ้าบวก3,000
แถวหน้าบวก3,000เป็นบวกหมื่น
อันนี้ โอกาสบวก3,000 แวนไม่บวกอะไร
เดี๋ยวนะ ถ้าแบบนี้ แบบนี้
เหนื่อยนะเนี่ยแต่ไปเล่นไป เป็น
17บวก 3,000 21
20 20
20
ให้10,000ครับ
20 20บวกหมื่น30
โอกาสไหมครับ
คีแวน
โอ้โหได้คีย์ด้วย
ADN 22ให้หมื่นข้างนี้
2 damage ครับ โอ้โหไม่ โอ้โหแต่ละ dam
8กับ6 14 24 24บวก3,000 27
27 27 22 27ใช่ไหม
ใช่
27 27 22ปล่อยครับชโกโด
อันนี้จะเป็น12 22บวก3,000 22บวก3 25
15,000ครับ
19 19
ไปคิวเหรอ พอไหม
19บวก5,000 24 5 26 27 27
ไม่พอ ไม่มัน 19 29 32
19 29 32
โอ้ตายแล้วโอกาสผิด
โอเค จบ turn โดรีแอน skill ฆ่าตัวเองทิ้ง เข้า soul 1 2 3 4 5 6 6ใบจั่ว3หยิบเกรด3 1ใบจาก soul ขึ้นมือ soul มี soul ไม่มีไม่เป็นไร 1 2 3
โหละผ่านแล้วครับ
ผ่านเลย
สไนเปอร์ ไม่ใช่นายสิ ที่ผมก็นึงนะ ไม่มีอะไรให้ขุดครับ งั้นก็ทำการ ride ครับเป็นมาการเรต้า Accel 2ครับ
โอเคทำไม่ได้แล้วหยิบได้แค่นี้
ทำได้แค่ขุดอย่างเดียวตัวหนึ่ง skill vanguard ครับ เอ้ย skill คนนี้สิ เอามือเข้า soul จั่วได้ เข้า soul ครับจั่วหนึ่ง คอ battle 12,000 vanguard Twin drive ครับ draw trigger จั่วหนึ่งใบ พลังให้ข้างนี้ครับ second check สไนเปอร์เฮ้ย มาแล้ว มือเหลือกี่ใบเอ่ย
7 ใบ
7ใบ18ครับ
15
อันนี้ตี skill ครับ เก็บอัลเคมิสเข้า soul บวกไป5,000จะเป็น22
27
27ตอนนี้มือจะเหลือ
5 ใบ
งั้น14,000กด skill ดีไหม ไม่มีได้มา2ใบ กดครับบาโซ ใช้อากาศจากมือขอ2ใบขึ้นไป
คิดแป๊บ
โอเคครับจบเธอเลย จะรอดไหมในฉัน
ไลโยเคีย Excel 1สกิลทิ้งมือ1เขาได้บาร์2
เป็นอย่างแม่ดีโดริแอนนะ เฮ้ยรู้จักปาฏิหาริย์ไหมครับ ปาฏิหาริย์ที่เรียกว่า Final Heal ยังไงล่ะ มาแล้วล่ะ
ไม่ถึง4ถ้าไม่ถึง4อันนี้มี1ซิลเวอร์ทอนไม่ได้อยู่แล้วซิลเวอร์ทอน ถ้าเป็นอย่างนี้2 3ไม่เอาไม่คุ้มเลย20 30เนี่ยนี่แหละถูกแล้วเอาเป็น18 18บวกมือ28
ครับ มี5 wave เธอ Final Heal ไม่6 wave เธอนี้6ให้2
เอาเบาตีไปก่อน9 20 21 22
22ทิกคิวครับ
18 28บวก3,000 31
Perfect Guard ครับทิ้งเป็น สไนเปอร์เซซู
ถ้าเป็นได อันนี้ตีก่อน12 22บวก3 25
ไปครับ อันนี้เท่าไหร่
12 22 32 32บวก3 35
ปล่อยครับ ไม่มี trigger ไม่พี่ย่าดู <laughs>
ก็จบไปนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่างพิวมูนซิลเวอร์ทอนแล้วก็เป็นแร็กนาร็อกที่ไม่ใช่สไนเปอร์เซซิลแต่เป็นมาการเรต้านะคะ
เต็มมือเลย
ก็เป็น
เฮ้ยสไนเปอร์อะไรถูกแล้ว
มาการเรต้าชนะไป
ฮะ
สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ วันนี้พี่โอ๊ตกับพี่ยาย่าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย